นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เตรียมพลิกโฉมระบบขนส่งสาธารณะ ด้วยการนำรถ อี วี มาใช้แทนรถโพท้องสีชมพูของทางอบจ.ภูเก็ต โดยได้จัดซื้อรถ อี วี ยี่สิบสี่ คัน เตรียมเปิดให้บริการทดลองวิ่งต้นเดือนธันวาคม และคาดว่าจะสามารถให้บริการเต็มระบบได้ปลายเดือนธันวาคมนี้ เพื่อเป็นทางเลือกให้นักท่องเที่ยว และยังเป็นการยกระดับการให้บริการที่ทันสมัยสะดวกสบาย ลดปัญหามลพิษ และแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด โดยเปิดบริการใน สาม เส้นทาง สายที่ หนึ่ง สายสีเหลือง เริ่มต้นที่สะพานหิน ไปสิ้นสุดที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลภูเก็ต สายที่ สอง สายสีแดง ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง ไปจนถึงห้างซุปเปอร์ซิป และสายที่ สาม สายสีเขียว ท่าเทียบเรือรัษฎา ไปจนถึงสวนน้ำอันดามันดา และเพิ่มอีกหนึ่งเส้นทาง คือจากสนามบินภูเก็ตไปหาดราไวย์ เส้นทางทั้งหมดนี้ได้ปรับให้เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้บริการทุกกลุ่ม ทั้งคนภูเก็ต และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นจะแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือจะนำรถ อี วี มาทดแทนรถกระบะไม้ที่เรียกว่ารถสองแถวไม้หรือรถโพท้องนะครับ สามเส้นทาง ยี่สิบสี่ คัน เส้นทางละ แปด คัน ออกจาก นอกระบบไปแล้วก็เอารถ อี วี เข้ามาทดแทน เหล่านี้เนี่ยผมว่าได้แบ่งเบาภาระเยอะมาก เป็นการเบื้องต้นที่เราจะรอคอยจากรัฐบาลกลางโดยกระทรวงคมนาคมนั้น ผมยอมรับว่าลงทุนหลายหมื่นล้านนั้นก็ต้องให้รัฐบาลเป็นผู้ตัดสินใจไม่ว่าเป็นระบบเทรม ระบบไฟฟ้ารางเบาหรือ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ก็สุดแล้วแต่ แต่เบื้องต้นนั้นผมเองก็จะแก้ไขปัญหาระยะต้นให้ก่อน แต่ระยะยั่งยืนนั้นต้องขอวิงวอนจากกระทรวงคมนาคม
สำหรับรถ อี วี หนึ่ง คัน รองรับผู้โดยสารได้ ยี่สิบเอ็ด คน โดยจะให้บริการฟรีสำหรับนักเรียน นักศึกษาในเครื่องแบบ ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการและพระภิกษุสงฆ์สามเณร